วันนี้เปลี่ยนจาก การวันนี้เปลี่ยนจากการเล่นเบเบดมาพากย์มวยที่เล่นที่ผมเล่นเกมเองบ้างนะครับ คู่นี้นะครับ คู่เด็ดเลยนะครับทุกคนดู อ่านชื่อเอาเองนะครับผมไม่พูดดีกว่า โอเคนะครับ อันนี้อุ้ยอุ้ยเย็บต่อยต่อยอุ้ยต่อยต่อยเขากันครับ อุ้ยหลบเขาหลบได้เขาต่อยสวนผมสวนกลับ นี่นี่เย็บเย็บ กันกันกันนี่มาแต่ฟ้าเจอ มึนเลย นี่ครับนี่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 ตี เข้าไปเข้าไป เออเออ นั่นแหละเออ นี่อย่างนี้เอ้ยระวัง ยัดขึ้นเขาหลบ ต่อยท้องเหรออู้อู้รัวรัว โดนแล้วนะครับโดนเล่นนี่ ผมหลบแล้วต่อยคือไม่โดน เอ้ยเอ้ยเขารัวรัวรัว หลบทันแล้ว หลบแล้วก็โยกซ้ำ นี่นะครับอุ้ยเขานี่เหวี่ยงหัวไฟมึนเลย นี่ครับเลือดออกเลย อุ้ยเขาต่อยหัว เริ่มนะครับนี่นี่นี่หลบรัวรัวรัว นี่ต่อยซ้ำนี่ไม่โดน โอเคนะครับพักยก พักยกแล้วนะครับ ต่อยไปต่อยอย่าพักอย่าอย่ากัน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 เอาไม่กัน วิโอ้โหโดนมันต่อยรัวรัวรัวไม่รอด ไปเพชรไปก่อนแล้วกัน โยกหลบอีโยกโยกเอออย่างนั้นแหละเออ เอ้ยเย่เอออย่างนั้นแหละเอ้ยมันกันได้ ต่อยรวมมันไป นี่เจอมึนไปเลยนี่นี่ นี่รัวรัว ดัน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  เดือ นี่ซัดนี่นี่ซ้ำซ้ำนี่ ดูครับมันจะลุกขึ้นได้ไหมโอเคมันลุกขึ้นได้ นี่นี่ซ้ำ โอ้เกือบนี่นี่ นี่นะครับ เข้ายก ยกสามนะครับ ยกสามเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ศึกความแค้นนะครับ เพราะผมเคยต่อยกับไอ้นี่มาหลายทีแล้วแล้วแพ้ตลอด แต่ผมจะไม่บอกผลนะครับว่าคราวนี้จะเป็นยังไง นี่ อุ้ยอย่าค่อยๆนี่อุ้ยมันกาหน้าโอ้ เฮ้ยนี่นี่เย็บเย็บ เย็บใส่หน้า นี่เอออู้โดนเป็นเต็มท้องโอ้เต็มหัวมึนเลยนี่ นี่ครับ นี่ เลือดออกอีกแล้ว นี่เจอหมัดซ้ายเข้ามาบ้าง นี่ยัด เอายัดไม่โดนอึนี่เกือบเข้าท้องมันเกือบ เออเป็นลม ลุกขึ้นได้นะครับเพราะผมใช้พิษ เร็ว ล่างล่างล่าง สิบสอง damage ลัดไว้กดกดยื้อยื้อไว้ กดรัวรัวรัวเออ เสมอครับ เสมอเลย